เธอเป็นจักรพรรดินีที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในออสเตรีย และเป็นที่รู้จักในฐานะจักรพรรดินีที่สวยที่สุดในโลก เจ้าชายเห็นเธอในตอนที่เธออายุได้16ปี และหลงใหลในความงามของเธอในทันที ไม่นานทั้งสองก็ตกหลุมรักกัน และชะตากรรมของเธอก็เปลี่ยนไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความดราม่า รูปลักษณ์ที่สวยงามและบุคลิกภาพที่เป็นอิสระของเธอนั้นมีสีสันมากในยุคที่บุคลิกภาพของผู้หญิงถูกคุมขัง สุดท้ายแล้วเธอเป็นใครกัน สวัสดีทุกคน นี่คือการสังเกตการณ์ของไฮโซ เธอเป็นต้นแบบของภาพยนตร์เรื่อง Princess Sissi ซึ่งในภาพยนตร์นั้น เจ้าชายและเจ้าหญิงซิสซี่ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็น จากนั้นแต่งงานและใช้ชีวิตแบบในเทพนิยาย แต่ในชีวิตจริงแล้ว ชีวิตของเจ้าหญิงซิสซี่นั้นไม่ได้สวยงามนัก ในความเป็นจริง เจ้าหญิงซิสซี่ตัวจริงนั้นไม่ได้มีชีวิตที่มีความสุข อาจกล่าวได้ว่าเป็นเพราะเธอแต่งงานกับเจ้าชาย ชีวิตที่โชคร้ายจึงได้เริ่มต้นขึ้น และเรื่องราวของเจ้าหญิงซิสซี่ก็ได้กลายเป็นเทพนิยายที่เศร้าที่สุดในประวัติศาสตร์ เจ้าหญิงซิสซี่มีพระนามเดิมว่า เอลิซาเบธ อามาลี ออยเยนี เกิดในตระกูลชนชั้นสูงในบาวาเรีย และได้พบกับจักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟแห่งออสเตรียในตอนที่อายุได้ 16 ปี ซึ่งจักรพรรดิฟรานซ์ได้ตกหลุมรักเจ้าหญิงซิสซี่ตั้งแต่แรกเห็น และทั้งสองก็ตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว จักรพรรดิฟรานซ์แต่งงานกับเจ้าหญิงซิสซี่ท่ามกลางการคัดค้านของโซฟีผู้เป็นพระมารดาของเขาเอง แล้วทำไมพระมารดาโซฟีถึงได้ต่อต้านการแต่งงานของทั้งสอง โดยเดิมทีพระมารดาโซฟีได้วางแผนที่จะให้เฮเลนพี่สาวของเจ้าหญิงซิสซี่แต่งงานกับฟรานซ์ และในตอนที่เฮเลนและแม่ของเธอกำลังเตรียมออกเดินทางไปออสเตรียเพื่อมั่นหมายกับฟรานซ์ซึ่งมีอายุเพียง 23 ปี ญาติคนหนึ่งของพวกเขาก็ได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน หลังจากที่แม่พาเฮเลนและเจ้าหญิงซิสซี่ไปยังงานศพ ก็รีบไปที่บาดอิเชนและในตอนที่เฮเลนพี่สาวของเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าไว้ทุกข์และแต่งตัวใหม่อยู่นั้น แม่จึงให้เจ้าหญิงซิสซี่ไปพบกับจักรพรรดิฟรานซ์โจเซฟที่รออยู่ในห้องโถงเป็นเวลานานแล้วก่อน แต่น่าประหลาดใจที่จักรพรรดิฟรานซ์ตกหลุมรักเจ้าหญิงซิสซี่วัย 16 ปีผู้นี้ ทั้งสองได้แต่งงานกันในปี 1854 และเจ้าหญิงซิสซี่ก็ได้กลายเป็นจักรพรรดินีแห่งฮาฟบรอด เจ้าหญิงซิสซี่ใช้ชีวิตได้ตามใจชอบ และไม่มีพันธนาการใดๆ ก่อนที่เธอจะได้พบกับฟรานซ์ แต่การแต่งงานผลักดันให้เธอต้องเข้าสู่ชีวิตในพระราชวังอย่างเป็นทางการ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกอึดอัดมาก หลังจากแต่งงานมาได้2 ปี เจ้าหญิงซิสซี่ก็ได้ให้กำเนิดลูกสาว2 คน แต่โซฟีแม่สามีของเธอกลับถอดสิทธิ์ของเธอในการดูแลพวกเขา ซึ่งในช่วงเวลานี้ฟรานซ์สามีของเธอก็ไม่ได้ออกมาช่วยเธอเลย ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหญิงซิสซี่และฟรานซ์เริ่มแย่ลง ในปี 1857 แม้จะมีการคัดค้านของแพทย์ แต่เจ้าหญิงซิสซี่ผู้ที่ถูกเหยียดหยามอย่างสุดที่จะทนได้ ก็ได้พาลูกสาว2 คนออกจากออสเตรียไปพักผ่อนในฮังการี แต่ในเวลาเดียวกัน ลูกสาวทั้งสองคนก็มีอาการท้องเสีย ซึ่งลูกสาวคนเล็กอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่คนโตวัย2 ขวบกลับเสียชีวิตลง และสิ่งนี้ทำให้เจ้าหญิงซิสซี่รู้สึกสำนึกผิดเป็นอย่างมาก 1 ปีต่อมา เจ้าหญิงซิสซี่ได้ให้กำเนิดรูดอล์ฟลูกชายคนเดียวของเธอ แต่โซฟีแม่สามีผู้มีอำนาจก็ได้พรากเวลาของเธอกับลูกชายรูดอล์ฟไปอีกครั้ง แต่ที่น่าเศร้ายิ่งกว่าคือ คนรับใช้ที่โซฟีผู้เป็นแม่สามีพามาดูแลรูดอล์ฟจริงๆแล้วเป็นคนวิปริต จนกระทั่งรูดอล์ฟอายุได้7 ขวบ ทุกคนก็ได้ค้นพบความลับนี้ แต่ความเจ็บปวดทางจิตใจในช่วงแรกของการเติบโต ควบคู่กับการขาดความรักของมารดานี้ ส่งผลให้รูดอล์ฟบกพร่องทางบุคลิกภาพและจิตใจ การเสียชีวิตของลูกสาวคนโต แม่สามีที่คอยทำให้ลำบากใจ ความขี้ขลาดของสามีบวกกับลูกชายที่บกพร่องทางบุคลิกภาพ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับร่างกายของเจ้าหญิงซิสซี่ การถูกทำร้ายทางจิตใจอย่างต่อเนื่องทำให้เธอเริ่มเงียบ และจิตใจของเธอก็ดูผิดปกติไป ซึ่งทำให้เจ้าหญิงซิสซี่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะจักรพรรดินีอีกต่อไปเช่นกัน และในปี 1861 เจ้าหญิงซิสซี่ก็ล้มป่วยด้วยวัณโรค ซึ่งเป็นวัณโรคที่จะแย่ลงอย่างรวดเร็ว แพทย์ในวังจึงแนะนำให้เธอไปพักฟื้นที่บริเวณชายทะเล เพราะแสงแดดที่เพียงพอที่นั่นจะช่วยให้เธอหายป่วยได้ ใน2 ปีถัดมา ชาวออสเตรียก็ไม่เคยเห็นจักรพรรดินีซิสซี่ของพวกเขาในที่สาธารณะอีกเลย เจ้าหญิงซิสซี่เดินทางไปรักษาอาการป่วย ระหว่างเมืองที่มีน้ำพุร้อนและเกาะกรีก และในที่สุดก็รอดพ้นจากความตาย และหลังจากฟื้นสุขภาพของเธอได้แล้ว เจ้าหญิงซิสซี่ก็ได้ปรากฏตัวสู่สายตาของชาวออสเตรียอีกครั้ง ทันใดนั้น ชาวออสเตรียก็พบว่าจักรพรรดินีของพวกเขาสวยขึ้นมาก ซึ่งในเวลานี้เจ้าหญิงซิสซี่ได้สูงขึ้นถึง 172 เซนติเมตร ผมดก และเจ้าหญิงซิสซี่ผู้สวยงามก็ได้กลายเป็นผู้หญิงงามที่โตเป็นผู้ใหญ่และเซ็กซี่ เนื่องจากแยกกับฟรานซ์สามีของเธอมานาน และความขัดแย้งกับโซเฟียแม่สามี ความสัมพันธ์ของเจ้าหญิงซิสซี่กับสามีของเธอจึงแย่ลงเรื่อยๆ นอกจากนี้ ฟรานซ์ก็ยังคงมีเรื่องอื้อฉาวกับผู้หญิงคนอื่นๆอยู่ตลอด ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาระหองระแหงกันยิ่งขึ้น เจ้าหญิงซิสซี่ชื่นชอบฮังการีที่อยู่ใกล้เคียงมาก ซึ่งเธอชื่นชมในดนตรี ม้า อัศวิน และสถาปัตยกรรมบาร็อกของบูดาเปสต์ของที่นั่น รวมทั้งสีสันและจังหวะของที่นั่น อย่างไรก็ตาม ความรักที่ลึกซึ้งของเธอที่มีต่อดินแดนแห่งนี้ อาจเกี่ยวข้องกับบุคคลคนหนึ่ง นั่นก็คือเขาอันดราชิ ซึ่งเขาอันดราชิเป็นที่รู้จักในฐานะเพชฌฆาตที่หล่อที่สุด โดยอันดราชิถูกตัดสินให้เนรเทศในปี 1848 เนื่องจากมีส่วนร่วมในการก่อกบฏต่อออสเตรีย และอันดาชิก็ได้รับการอภัยโทษให้สิ้นสุดการเนรเทศในปี 1857 และไม่นานหลังจากที่กลับไปยังฮังการี อันดาชีก็ได้กลายมาเป็นบุคคลสำคัญในฮังการี หลายคนคิดว่าที่เจ้าหญิงซิซี่ชื่นชมอันดาชีนั้น เป็นเพราะว่าอันดาชีเป็นคนที่ดื้อรั้นและเข้มแข็งเหมือนกันกับเธอ ไม่ต้องการปฏิบัติตามธรรมเนียมประเพณี และอันดาชีผู้สง่างามยังตกหลุมรักเจ้าหญิงซิซี่อย่างนอบน้อมถ่อมตน กล่าวได้ว่าทั้งสองสนิทสนมกันมากอีกด้วย ในเวลานี้รูปแบบทางสังคมของยุโรปมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆ ซึ่งราชอาณาจักรปรัสเซียเติบโตอย่างรวดเร็ว ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีบิสมาร์ก และกลายเป็นเจ้าของยุโรป สามีของเจ้าหญิงซิซี่รู้สึกว่าถูกคุกคาม และเขาตระหนักได้ว่าออสเตรียจำเป็นจะต้องสร้างพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับฮังการีและปรัสเซีย แต่ใครที่จะโน้มน้าวแอนดาชิได้กันล่ะ ในเวลานี้เขานึกถึงเจ้าหญิงซิสซี่ผู้เป็นจักรพรรดินีของเขาเอง ดังนั้นเจ้าหญิงซิสซี่จึงเป็นคนกลางระหว่างสามีของเธอกับเขาอันดาชิ สำหรับชายสองคนที่เคยมองอีกฝ่ายเป็นศัตรู เจ้าหญิงซิสซี่จึงเป็นคนเดียวที่พวกเขาสามารถไว้ใจได้ ด้วยความพยายามของเจ้าหญิงซิสซี่ในปี 1867 ก็ได้มีการบรรลุข้อตกลงระหว่างผู้ปกครองออสเตรียและฮังการี เพื่อสถาปนาจักรวรรดิออสเตรียฮังการีขึ้น โดยมีเจ้าหญิงซิสซี่เป็นจักรพรรดินีแห่งฮังการี ในขณะที่เขาอันดาชิได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี และวันหนึ่งในปี 1889 รูดอล์ฟลูกชายคนเดียวของเจ้าหญิงซิสซี่ก็ได้ฆ่าตัวตายที่เมเยอริง ที่ห่างจากเมืองเวียนนา 24 กิโลเมตร พร้อมกับคนรักของเขา นี่เป็นระเบิดครั้งใหญ่ของเจ้าหญิงซิสซี่ และจากนั้นเธอก็สวมเพียงชุดสีดำเพื่อแสดงความเศร้าโศกที่ไม่มีวันสิ้นสุดของเธอ ในอีก 6 เดือนต่อมา เขาอันดาชีเพื่อนสนิทของเจ้าหญิงซิสซี่ และเจ้าหญิงเฮเลนพี่สาวที่น่ารักที่สุดของเธอก็ได้เสียชีวิตลงทีละคน เจ้าหญิงซิสซี่ก็ทรุดตัวลงอย่างสิ้นเชิง และตั้งแต่นั้นมา เธอก็ได้รับความทุกข์ทรมานจากภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง ซึ่งเจ็บปวดมากๆ เจ้าหญิงซิสซี่ใช้เวลาหลายปีไปกับการสูญเสียคนที่รักไปอย่างต่อเนื่อง ใบหน้าของเจ้าหญิงซิสซี่เป็นใบหน้าที่ซีดเผือด และดวงตาของเธอก็ไม่ได้เปล่งปลั่งเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ตลอด 9 ปีที่ผ่านมาของชีวิตเธอ เจ้าหญิงซิสซี่เดินทางไปทุกหนทุกแห่ง แต่ไม่มีความงามที่ใดที่จะทำให้เธอกลับมายิ้มได้อีกต่อไป หัวใจของเธอถูกควักออกมา เหลือเพียงร่างที่ไร้วิญญาณ และเจ้าหญิงซิสซี่ก็ได้มาถึงจุดจบของชีวิตในปี 1898 โดยในปี 1898 เจ้าหญิงซิสซี่ได้เสด็จไปยังเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยไม่ได้เปิดเผยตัวตน แต่โรงแรมกลับเปิดเผยว่าจักรพรรดินีแห่งออสเตรียเป็นแขกของทางโรงแรม ซิสซี่และสาวรับใช้ได้ออกจากโรงแรมเพื่อขึ้นเรือจากเจนีวาไปยังมงเทรอในช่วงบ่ายของวันที่ 10 กันยายน ปี 1898 เจ้าหญิงซิสซี่ไม่ชอบให้คนเดินขบวนกันมากเกินไป ดังนั้นเหล่าคนรับใช้ส่วนใหญ่จึงเดินทางไปล่วงหน้าโดยรถไฟก่อนแล้ว และเหลือเพียง 1-2 คนเท่านั้น ผลที่ได้ก็คือเกิดอุบัติเหตุขึ้น ผู้นิยมอนาธิปไตยที่ชื่อว่ารูซีน ได้ใช้มีดยาว 4 นิ้วที่สอดอยู่ในด้ามจับไม้ แทงซิสซี่ ซิสซี่ก็ยังคงอยู่บนเรือหลังจากถูกแทง แต่เธอหมดสติไปในทันที และเธอก็เสียชีวิตในตอนที่ถูกพากลับไปยังโรงแรม แล้วทำไมลูซีนถึงลอบสังหารซิสซี่ ลูซีนบอกว่าเหตุผลในการลอบสังหารซิสซี่นั้น เป็นเพราะว่าเธอเป็นจักรพรรดินีผู้สูงศักดิ์ และมันก็เป็นสิ่งที่มีเกียรติมากที่สามารถลอบสังหารจักรพรรดินีได้ แต่การลอบสังหารของลูซีนนั้นทำให้เจ้าหญิงซิสซี่สมปรารถนา เพราะในเวลานี้เจ้าหญิงซิสซี่ได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์ และเธอไม่ได้เร่ร่อนเหมือนวิญญาณอีกต่อไป และเธอไม่จำเป็นจะต้องทนทุกข์ทรมานทางร่างกายและจิตใจอีกต่อไปเช่นกัน ครั้งหนึ่งเจ้าหญิงซิสซี่เคยเขียนไว้ในไดอารี่ของเธอว่า ฉันหวังว่าหัวใจของฉันจะเปิดออกมาสักนิด และปล่อยให้จิตวิญญาณของฉันโบยบินขึ้นไปยังสวงสวรรค์ ในท้ายที่สุดเจ้าหญิงซิสซี่วัย 61 ปี ก็ได้อำลาชีวิตที่มืดมนของเธอตลอดไป และหลังจากเจ้าหญิงซิสซี่สิ้นพระชนม์ แพทย์นิติเวชก็ได้พบรอยสักลายสมอเรือที่ซ่อนอยู่บนไหล่ของเธอ ซึ่งปรากฏว่าในใจของเจ้าหญิงซิสซี่นั้น ปรารถนาอิสระมาโดยตลอด และในตอนนี้เธอก็ได้เป็นอิสระจริงๆแล้ว สำหรับเจ้าหญิงซิสซี่แล้ว การแต่งงานของราชวงศ์ทำให้เธอเหมือนเป็นนกที่ถูกขัง และการเป็นจักรพรรดินีก็เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดของเธอ เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ